พี่น้องเอ้ย เอาเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็มืดจื้อคืออยู่เด้พี่น้องเอ้ย ป้าโต ลมห้วยห้วยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่บ้านพัก หรือว่าห้องพักเนาะ ของสาวนุ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงสิเอาเงินมาให้เลามื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้เลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ ถือว่าขอบบุญขอบคุณเพิ่นพี่น้องเอ้ย ได้เงินไปนวดต่ออีกแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เลาก็ เริ่มอาการดีขึ้นไปตามลำดับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าขาดการนวดอย่างต่อเนื่องก็น่าจะบ่เซาพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าอยู่อยู่บ่เด้เนาะ สบายดีเด้อสาวนุ่นเด้อ พี่น้องเอ้ย แต่ละคือมิดจีรีอยู่เอ้าสบายดีโดย
สบายดีเจ้า
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังอยู่เนาะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยัง
<laughs>
เพิ่น อันเอาอันนั้นมาฝาก
ฮะ
เพิ่นมานั่งกินเบียร์นี่
โอ
แล้วเพิ่นก็ซื้ออันนั้นมาให้ตอนเพิ่นขอนั่งนะเลยว่า
้ โดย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 
บ่กล้าปฏิเสธเนาะ
โดย
เพิ่นมาอยู่ห้องนี้เพิ่นว่าขอนั่งกินเบียร์ได้เด้อ
อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ยคน
ตามใจว่านั่งแซ่เมยนี่เด้
อ๋อห้องข้างๆบ่เพิ่นซื้อหยังมาฝาก
โดย เพิ่น เป็นหยังบุบ่รู้บ่ได้เบิ่ง
โดยโดยโดย
ปิ้งไก่บ่ได้หยัง
โดยบ่เตียงก็บ่มีหยัง ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ปลากระป๋องคือเก่าหั้นแหละแล้วก็ข้าวต้มขนมนมเนยแนวมันแห้งๆเนี่ย
โดย
เอาไว้ กินโดนพี่น้องเอ้ย ซื้อแนวอันนั้นก็ เรากินโดนเอาไว้โดนบ่ได้มีตู้เย็น อันน่ะอันข้าวตอกข้าวต้มเขาซื้อมาให้เบิดกินเบิดแล้วบ่ โดย
ข้าวต้ม
โดย
ข้าวต้ม
นี่ไม่นี่เด้ออันเป็นกล่องตะกี้หั้นนะ
โอ้ยัง
ยังอยู่บ่
โดย
อ๋อ
เป็นจกเป็นข้าวต้ม
เป็นข้าวต้มเด้บ่แม่นโจ๊กเด้
โดยโดย
หนีบได้บ่ พี่น้องเอ้ยอากาศเย็นๆมื้อนี้เนาะ
เริ่มเย็น
บ่ได้มีไผมาดิ้นนำบ่มื้อนี้
บ่เจ้า
<laughs> ไปนวดอยู่บ่มื้อนี้สาวนุ่น
มื้อนี้บ่ได้ไปยันมื้ออื่นเพราะว่าเพิ่นยังบ่มา
อ้าวเพิ่นเราไปไส
เพิ่นไปสวนเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นโทรบอกอยู่เพิ่นไปสวน
อาๆๆๆเราเฮ็ดสวนพร้อมเนาะหมอเพิ่นก็เนาะ
อันมันจะมีดินเพิ่นอยู่ทางบ้านบางนาวอะ
อ๋อบ้านบักนาวพุ
โดย
เมืองไชยบุรีพุ
โดย
ป๊าดโตพี่น้องเอ้ยสวน
เพิ่นไปนอนเด้
สวนหยังเกาะสวนเรา
เป็น เพิ่นทุกอย่างนะ
อืมปลูกผสมประสานกัน
เพิ่นปลูกต้นทุเรียนนำแหน่กำลังปลูกแล้วก็
อืม
เลี้ยงผึ้ง
เลี้ยงผึ้ง
โดย
ฮ้วย โอ้บ่ใจ
<laughs> แต่ย้าน
ซุปโปแท้พี่น้องเอ้ยเนาะเว้าอะไรก็เลี้ยงผึ้ง
ปลูกผักหวากผักหวานหยังเพิ่นก็ปลูก
<laughs> อืม
เพิ่นเอามาปลูกหมดต้นมังคุดมังหยังมังคุดนี่
อืม แนวผสมประสานไปบ่เตียงก็มักอยู่พี่น้องเอ้ยแบบนั้นก็ได้
โดย
อ๋อเพิ่นไปสวนไปหยังก็เลยบ่ได้นวดเนาะ
โดย โดย
อืมมื้ออื่นบ่
ประมาณมื้ออื่นแล้วสิโทรไปถาม
จักมื้อแล้วเจ้าบ่ได้นวดมื้อวานนี้ก็บ่ไปบ่
บ่ได้ไป
โอ้
แต่บำบัดตัวเองช่วงบ่ได้ไปก็บำบัดตัวเองแล้วก็แช่มือแช่น้ำอุ่น
อืม
เมื่อกี้ก็แช่น้ำอุ่นกำลังอัน แช่ก็ประมาณครึ่งหนึ่งนี่ล่ะเขาเจ้าก็มานั่งกินอยู่นี่เลยกลับเข้าไปใน
โดยโดยโดยเพิ่นมาเช่าห้องอยู่นี่บ่
โดยเลาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอะนะ
อืม อาๆๆๆรับเหมาก่อสร้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นก็มาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ห้องข้างๆได้รับไปใช้มาก่อนคือเห็นอยู่
ห้องข้างๆนั้น บ่เห็นมื้อนี้
อืม
เลามาอยู่กับเมียเลา
เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่สวรรค์นี่บ่
โดยก็บ่ได้ถามบ่ได้คุยกับเลา
อื ม อืมๆๆๆมื้อวานนี้คือเห็นบ่าวตูนลงมาหาใช่บ่
โดย
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยแล้วมากับไผ
มาผู้เดียวเลา
อืมได้หยังมาฝากเมื่อวาน
<sighs> แก้วมังกร
โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ยคือว่า สิลงไปหาสาวนุ่นก่อนว่า
โดย
คือว่ามีผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้ใช่บ่โดยโดย
โดย
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีทาง
ยัง โดย
ไทย
โดยยังเหลือเท่าใดเงินนำเจ้าบัดนี้สาวนุ่น
จะ2,000
อื
โดย2,000 2,500
ม 2,500โดยโดย
โดย
ก็ได้อยู่ห้าเทื่อเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย ก็ส่วนหลายก็บ่ได้ไปมื้อต่อมื้อดอกตอนนี้ก็ได้เนาะ
โดย
ก็โดนๆสิไปเทื่อ2-3มื้อหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็
โดย
มันเริ่มไคแหน่แล้วจักหน่อย
โดย
แล้วเพิ่นบ่ได้มาก็บ่ได้มัดได้นี่เนาะ
แม่นบ่ได้มัดกันมัดแต่ช่วงเพิ่นอยู่
อื ม อืมๆๆๆให้กำ หมอบาน
เพิ่นเอามาให้กำตลอด
อืม หมอบ่เพิ่นมาให้กำ
โดยอันนี้ของบ่าวตุลซื้อมาให้
อ๋อ
แต่ของหมอก็มีแต่มันแข็งก็เลย
บ่ เบิ่งหาขอจับเบิ่งได้บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันอ่อนน่ะ
อ๋อ ใช้มันยังกัดกินมันนั่น
เด็กน้อยเดะเพราะว่าเอาปะในนี้แหละบ่รู้ว่าอิหยังเฮ็ด
บ่ อือๆๆๆๆ
ตอนไปนวดแล้วลืมเก็บไว้หั้นนะ
อืม มันหนูกัดกินบ่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็บีบอะ
บ่แม่นเนาะ โดย
ไปนู่นโดย ใช้เป็น
เขาก็สิคันแข้วเขาอยากกัดอิหยังนี้เนาะ
กายภาพบำบัดนะว่าแล้วก็เนาะ
โดย
อา อืมพี่น้องเอ้ย โอ้ยลมหนาวเลยมื้อนี้ว้าโธ่ บัดนี้อันทางหลังนี่คือมีหยังเจ้า
เป็นห้องว่างห้องเก่า
เป็นห้องน้ำอยู่ในตู้เลยนี่เนาะ
โดยห้องน้ำอยู่ในตัว
อ๋อ ใครอยู่ พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า ใครกว่าแต่ก่อนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะหม้องอยู่หม้องเซาเลาก็ได้ มันก็ดีกว่า หม้องเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย
ห้องน้ำห้องในก็สะอาดสะอ้านเนาะ
โดย
โต๊ะอันนี้ก็อยู่ในห้องนี่บ่
อ้าวก็เห็นมาเห็นตั้งอยู่ในนี่
อืม
บ่เพิ่นก็อยู่นั่นมันมีตัวเดียวติ
อื
เพราะว่า
มๆๆ
เวลาอันพวกนั้นโดนๆเขามา แต่เขากำลังมื้อนี้แหละเห็นเขามานั่งกินเขามาขอนั่งกิน
อืมๆๆ มันบ่มีโต๊ะเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยมันบ่มีโต๊ะหม้องนั่ง หม้องนั่งชิลๆสายชิลนะพี่น้องเอ้ย นั่งชิลนั่งกินนั่งดื่ม
โดย
เอ้า มีแต่ว่าแขกคนก็ บ่มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ดึกมาก็ เงียบเบิดแล้วนี่เนาะ
โดย
มีแต่เจ้าก็คันดึกๆมาก็จะ บ่ได้ออกไปไสแล้วบ่
บ่ปกติข้อยก็ค่ำมาส่ำนี้แหละมีแต่ข้อยออกกำลังกายแล้วก็มื้อแช่นี่ แช่น้ำร้อนแช่น้ำอุ่น
อืม แม่นๆ
แช่เช้าแช่แลงบางทียามเที่ยงก็แช่ถ้าบ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม พี่น้องเอ้ยดึกๆมาก็เข้า ห้องก็แล้วบ่เพ่นพ่านเด้เนาะอยากอันตรายอยู่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย อันตรายก็บ่ปานใด ก็บ่ทั้งบ่คือทางพู้น
บ่คือทางพู้นบ่
โดยทางพู้น
อ๋อ
เป็นตาย้านอยู่
ย้านว่าเพิ่นเห็นเราเป็นผู้หญิงบ่แข็งแรงแล้วเพิ่นอยากแกล้ง
โดย แต่อันนี้เลาก็บ่ได้อยู่นี่ตลอดแล้วโดนๆเลามาเทื่อหนึ่ง
อืม อือๆส่วนหลายก็พวกวัยรุ่นวัยหยังก็บ่ได้เพ่นพ่านบ่แถวนี้
บ่มี
ไคอยู่ดอกซะพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็เลาก็มีครอบครัวเลาเลามาเลาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างหั้นนะ
อือๆๆๆ
เลามาลูกน้องเลาพามา มาเลี้ยงลูกน้องเลา
อืม
เลามาขอนั่ง
พี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ามีแต่ว่า นวดแล้วก็ พังเบิ่งอาการไปเรื่อยๆตามลำดับพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพราะว่าเราตอนนี้เงินคำเราก็ยังบ่หลายถ้าสิไปหม้องอื่นหม้องนั้นก็ เงินคำบ่หลายนี่แหละพี่น้องเอ้ยเว้าง่ายๆก็ได้บ่มีเงิน ก็เลยยากลำบาก มีแต่นวดไปเบิ่งก่อน ก็ความรู้สึกของเจ้าก็ดี ขึ้นตามลำดับอยู่เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย จักหน่อยหลายเดือนนวดไปเรื่อยดีเซาแล้วก็ได้ไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าแล้วบัดนี้
โดยโดย
อยากไปอยู่บ่สาวนุ่น
อยากไปแหล้วอยู่ในนี้ก็บ่มีเงินมีคำใช้
โดย มันยากไปเบิดเนาะตัวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
โดย
เงินคำก็ ร่อยหรอพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้แต่ก่อนก็ เห็นเจ้าไปเฮ็ดงานร้านหงร้านอาหารในฟงในเฟซนั่นเจ้าถ่ายรูปลงเนาะ ในเฟซหรือใน TikTok เห็นเจ้าถ่ายนะ ก็ตาม พี่น้องเอ้ยแต่กี้ก็ จื่ออยู่บ่
<laughs> เฮาเอาลง TikTok บ่
ฮะ
เอาลง TikTok อยู่บ่
TikTok เจ้าหั้นเด้ TikTok เจ้าลิ้นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เล่นจ้ะ
เออนั่นรูปเก่าเจ้าหั้นแต่กี้พู้นน่ะนะ
โดย บ่ได้เฮ็ดงานร้านอาหารอันนั้นนั่นไปอันนั้นกับหมู่ไปกินกับหมู่ซื่อ โดย โดนๆแบบเวลามาแต่มาเล
เปลี่ยน ไปเป็นคนละคนเลยเด้พี่น้องเอ้
โดย
ยช่วงนั้นคือเจ้คือหยังเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย หลายปีที่ผ่านมาแล้วบ่นี่
2-3 ปีนะแต่ยังบ่ตกตึกนั่นแหละก็ช่วงตกตึกก็ช่วงนั้นแหละช่วงที่ว่าตัวเองยังสบายอยู่หั้นแหละ พอตกแล้วชีวิตพลิกเลย
โดยพี่น้องเอ้ยกับอันมีอัน FC ส่งมาให้ข้อยเบิ่งว่าตามข่าวจักสิแม่นคนเดียวกันหรือบ่แต่ว่า ตามข่าวเพิ่นว่า คือว่า สาวลาว นี่ หนีตำรวจตม.ว่าซั่นแหละคือว่าขึ้นไปตึกแล้วตกตึกว่ะ
โดย
สิแม่นคนเดียวกันหรือบ่หากจักบ่แน่ใจ
บ่มันมีตอนนั้นช่วงนั้นเห็นข่าวหลายอยู่
บ่
ที่ว่าสาวลาวตกตึกน่ะแต่มันพร้อมกับเราหั้นนะ
อาๆๆอ๋อ อ๋อๆๆแต่ว่าบ่แม่นเจ้านั่นเนาะ
โดยเพราะว่าข้อยไปนี่ยังข้อยนอนหลับอยู่
โดยโดยโดย เพราะเจ้าก็มีพาสปอร์ตหยังถูกต้องตอนนั้นเนาะ
แม่นแล้ว และอีกอย่างข้อยบ่ได้เฮ็ดงานอยู่ไทยข้อยสิย้านหยังตำรวจบ่ล่ะ
แม่นๆๆ
ข้อยเฮ็ดงานอยู่มาเลแล้วข้อยมาพักอยู่อันนี้ซื่อๆ
ไปเห็น NFC เพิ่นส่งมาให้เบิ่งแม่น
คันข้อยย้านข้อยก็ย้านตำรวจอยู่มาเลพู้นแหล้วเพราะว่าข้อยเฮ็ดงานผิดกฎหมายก็เฮ็ดงานอยู่มาเล
<laughs> แม่น โดย
เฮ็ดมาเลก็ผิดกฎหมายเด้เพราะว่า
แม่นเราไปแนะนำพาสปอร์ตท่องเที่ยวเนาะ
บ่มีบัตรแรงงาน โดย
เราต้องไปท่องเที่ยวอย่างเดียวพี่น้อง
โดย
อยู่ไทยนี่ก็คือกันถ้าเรามีพาสปอร์ตแต่ว่าเราไปเฮ็ดงานหั้นน่ะ
โดย
ก็ผิดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราไปเที่ยวไปลิ้นนี่ก็บ่ผิด มันสิมีแง่จั่งซี้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าถ้าเจ้าอยากเฮ็ดงานเฮ็ดการเจ้าต้องมีบัตรแรงงานจึงเฮ็ดได้
โดย โดย
เห็น FC เพิ่นส่งมาให้เบิ่งบ่เตียงก็ แต่ว่า3ปีที่ผ่านมา นี่มันอยู่ในคลิปพี่น้องเนาะ
โดย
แต่บัดเจ้าตกนั่น
มันตอนนั้นเราก็ได้ยินข่าวอยู่เห็นข่าวว่าอันตกตึกว่าเขาเบิ่ง YouTube เด้ เขาเบิ่ง YouTube อยู่
แต่ว่าเจ้าสิตกตึกมานี่จักปีแล้วนะที่ผ่านมา
ก็เกือบ3 ปีคือกัน
อ๋อ
โดย
โดยๆพี่น้องเอ้ย ไล่เลี่ยนะบ่ได้ก็เนาะ
โดย
แสดงว่าผู้นั้นตกก่อนถ้าเบิ่งนี่เนาะ
ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าตอนที่เราอยู่หั้นเราก็เห็นข่าวอยู่เดะ
แต่ว่าพอเจ้า เจ้ายังได้เห็นข่าวนะแสดงว่าคนนั้นนี่เกิดก่อน
โดย แต่มันจะมีคนหนึ่งตายหั้นนะ
เออแม่นๆๆๆนั่นแหละ
โดย
เออ
บางคนก็ว่าอันสาวลาวตกตึกลาวตายแล้ว <laughs> เอ้าข้อยยังบ่ตายว่ะ
<chuckles> อื
คนละคนกันเดะ
มๆๆ แม่นได้ข้อยเห็นอยู่ข่าวช่วงนั้นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ที่ว่าเพิ่นถ่ายเห็นเลือด <coughs> เต็มอยู่เลยนะ
โดย
เออ แต่มันก็มีหลายพี่น้องหลายๆบางคนก็ว่าผิดกันตั้งใจจะโดดก็มี
โดย
เห็นข่าวนะอยากโดดแบบอยากฆ่าตัวตายนะพี่น้อง
โดย โดย
ก็มีคือกันหลายรูปแบบ <sighs> แต่ว่าเราผ่านมาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นบุญของสาวนุ่นเนาะ
โดย
ยังมีโอกาสที่จะไปกลับเป็นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใช้เวลาจักเล็กจักน้อยก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยในช่วงชีวิต ถือว่าเป็นบทเรียนอันใหญ่หลวง ก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะสาวนุ่นเนาะมันเป็นแบบนี้เฮาก็พี่น้องเอ้ย
โดยแม่นล่ะ
บ่เตียงก็เคยเด้บ่แม่นว่าบ่เคยเด้พี่น้องเอ้ยเคย ประมาณอายุ10กว่าปีปลายปีเนี่ยตอนจนเอาเมีย ก็ยัง แม่น้องเบลลี่นั่นคือ เทื่อจนดึงเอาแขนข้อยคือกันได้
เป็นบ้านอนน่ะ
เอาลุกเลยย่างไปเลยได้
โอ้โดยๆ
เจ้านุ่นย่างไปตั้งเทื่อเหมือนว่าขอโทษขออภัยนำพี่น้องใส่แต่กางเกงในนะเฮานอนเนาะ
โดย
ย่างไปเลย
โดย
แล้วได้ดึงเอาน้ำหลัง ตั้งแต่คราวยังอายุ10กว่าปีก็พ่อนะ
อ๋อ
พี่น้องไล่ดึงเอาชุคุบลงย่างลงคันไดเด้
แต่ว่าในครอบครัวเรานั่นเป็นเกือบซุคน
อื
เอื้อยคนใหญ่หั้นก็เป็นแล้วก็ลูกของเลาก็เป็น
ม อืมอืม
นอนแล้วก็ตื่นนอนมานี่ บ่แม่นตื่นนอนดอกก็คือนอนหลับแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ปากก็เว้าไปนำพร้อมแต่ตาหลับ
อืม แม่นแม่น อืม จักสิเพิ่นว่าเอิ้นว่าเป็นอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ
กรรมพันธุ์ แบบ
อืม
ก็คือเป็นเชื้อสายเคยเป็นก็ต้องเป็นกรรมพันธุ์
โดยโดยว่า ลุกนอนลุกไปเลยเนี่ยเพิ่นเอิ้น จักเพิ่นเอิ้นเป็นหยัง
ก็
ละเมอบ่
ละเมอเป็นบ้านอนภาษาลาวเป็นบ้านอน
บ้านอน บ้านอน
ภาษาไทยก็ละเมอ โดย
<laughs>
บ้าตานอน
เอ้าพี่น้องเอ้ยซั้นบัดนี้มีแต่ว่าบ่เตียงก็ฟ้าวได้มันค่ำแล้วเมื่อ ฟ้าวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอดบ้านฮอดช่อง อันน่ะ พอดีมีผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้สาวนุ่นเด้อเนาะ ทางต่างประเทศนำแน่แล้วก็ทางฝั่งไทยนำแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากรวมกันใน เป็น 4,000 บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสาวนุ่นเอาฝากไว้แหน่เด้อเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อออกเสียงพี่น้องเอ้ย
โดยขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเจ้า
แล้วใบแล้วก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย จับอยู่บ่
กลางค่ำกลางคืน บ่จับก็ได้ดอกเอาปะไว้หั่นก็ได้สาวนุ่นเอ้ยมันกลางค่ำกลางคืนแหละมีแต่ฝากให้เจ้าขอบบุญขอบคุณเพิ่นแล้วก็พอเนาะ
โดย มือข้อย <laughs> ใจเย็นเด้อเห็นมือนี่ก็
โดยโดย โดย <laughs> บ่เป็นหยังมื้อเดียวก็ได้
<laughs> ขอขอบคุณหลายๆโดย
สาวนุ่นมื้อเดียวนบมื้อเดียวก็ได้
ว่า สองมือก็ได้
โดยอย่าว่ามันยากลำบาก
ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่ว่าเพิ่นส่งเงินมาให้ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ไอ้ค้าขายหงายมือก็ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองเฮ็ดงานเฮ็ดการ ขอให้สุขภาพเพิ่นแข็งแรง
โด
โดยขอบคุณหลายๆเจ้า
ยสาธุโดยโดยโดย ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ສາມີແຕ່ບ່າວຕຽງຊິຂໍຕົວກັບເດີບັດນີ້ເດີ ໄປໄວມາໄວມື້ນີ້ ເພາະວ່າພ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈົ້າ.
ບ່າວຕຽງກະເນາະ ຄ່ຳມືດແລ້ວ ເພື່ອຊິຮອດບ້ານກະເດິກເຕີບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ວ່າມື້ໜ້າ
ບ່າວຕຽງບໍ່ໄດ້ໄປໄທບໍ່?
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ໄປໄທ.
ໄປ ກັບມາແລ້ວນີ້ ກັບມາແຕ່ໄທ.
ໂອ້ ໂດຍ.
ມາສົ່ງນ້ອງພາ ມາສົ່ງນ້ອງພາ ແລ້ວກະ
ໄປມາຫາເຈົ້າ. ມຸກດາຫານບໍ່?
ແມ່ນ ມຸກດາຫານ.
ໂອ້ ໂດຍ
ໂດຍ ແລ້ວກະມາຫາເຈົ້ານີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແວະມາ ຢ້ານວ່າເງິນເບິດ ໄປນວດຕໍ່ ຢ້ານມັນບໍ່ຕໍ່ເນື່ອງກັນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ກໍໄດ້ຟ້າວເອົາມາໃຫ້ກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຊັ້ນມື້ໜ້າມື້ໃນຈັ່ງວ່າກັນເດີ ສາວນຸ່ນເດີ. ໂດຍ ດຽວຈະມາແວະມາຢ້ຽມມາຢາມໃໝ່. ມື້ນີ້ກັບກ່ອນ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີສາວນຸ່ນ. ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕຽງກໍຊິຂໍຕົວເດີນທາງກັບກ່ອນບັດນີ້ເນາະ. ຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງຝັ່ງໄທ ແລະກໍທາງຕ່າງປະເທດນຳແດ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢູ່ທາງຝັ່ງໄທ 1,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດນຳແດ່ 3,000 ເພິ່ນຝາກມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທັງສອງທ່ານເນາະ. ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງເດີ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບທັງປວງເນາະ. ເຈົ້າໃຫ້ມາສ່ຳໃດ ກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼກັບຄືນຫາເຈົ້າຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າ ສາທຸ. ນອນຫຼັບກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນ ແບມືມາກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ແກ້ວມະນີໂຊດ ໂທດຮ້າຍກໍຢ່າໃຫ້ມາພານ ມານຮ້າຍກໍຢ່າໃຫ້ມາບຽດ ແລະ ຂີ້ດຽດຈັງໄລກໍຢ່າມີມາໃກ້ຕົວເຈົ້າເດີ. ບໍ່ວ່າຈະເຮັດທຸລະກິດການງານຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນ ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງໃນໜ້າທີ່ການງານຕະຫຼອດປີ ແລະ ຕະຫຼອດໄປ. ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາທຸກສິ່ງທຸກປະການດ້ວຍເທີ້ນ ສາທຸ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາຍບາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ພາບມັນກໍຈະມືດໆແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ກາງຄືນພີ່ນ້ອງ.